มันมีสาเหตุอะไรได้บ้างที่ทำให้รถสตาร์ทไม่ติดนอกจากแบตเตอรี่นะครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะเปลี่ยนแบตเตอรี่เนี่ยเราก็ควรจะตรวจสอบกันว่า เข้าเงื่อนไขที่เราจะพูดมานี่หรือเปล่านะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยผมจะพูดถึงเรื่อง เกียร์รถนะครับ ตำแหน่งเกียร์รถนี่แหละครับ บางทีรถบางคันเนี่ยเป็นเกียร์ธรรมดาบางคันเป็นเกียร์ออโต้นะครับ บางทีใส่ในตำแหน่งเกียร์ที่ผิดเนี่ยรถบางคันเขาเนี่ยจะออกแบบมาให้เลยนะครับ ว่าถ้าไม่ใช่เกียร์ P เกียร์ N อะไรพวกนี้นะครับ จะไม่สามารถสตาร์ทรถติดเลยนะครับ บางทีเราคาเกียร์ D หรือเกียร์ R อยู่อย่างนี้รถก็ไม่สามารถสตาร์ทติดเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นต้องตรวจสอบดูก่อนนะครับว่าเกียร์ของเราเนี่ยอยู่ในตำแหน่งไหนนะ อันดับแรก ส่วนอันดับต่อมานะครับ ก็ ให้ไปเปิดที่ฝากระโปรงรถขึ้นมาดูเลยครับ แล้วก็ดูที่ขั้วแบตเตอรี่นะครับว่าแน่นหรือเปล่านะครับ เช็คดูในการเอามือดึงดึงดึงแบบนี้นะครับ แล้วก็สังเกตที่ว่าตรงหัวขั้วเนี่ยของเขาเนี่ยสะอาดหรือเปล่านะครับ บางคันเนี่ยอาจจะเป็นขี้เกลือเกาะอยู่ภายใน